มันน่ะมันสิบ่เอาเจ็บ
เดี๋ยวมาเก้าอี้อันนึง
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเมืองนอกเมืองนาเนาะ พอๆก็ส่งเอินพี่น้องเอ้ยสังเกาเส้นเคย
โอ้ยลูก
จักสิมีงานหยังดอกพี่น้องเอ้ยป่าหกสิบกิโลพี่น้อง สองกับสาม
ตายนะจูคนใส่ถุงเป็น
อื้ออื้อ
บ่ย่างลูกบ่ย่าง
มีเกิดก็บอกว่า
บ่จับเลย
ผู้ใดเนี่ยนะ นี่คืออันผู้เลินแท้ โอ้แม่นเนาะ มันอยากมานะ
มึงหาลวดให้กูนะ
จับ
ลวดแขนมันมี
แล้วเมย เอาน้องแล้วบ้านผู้มึงผู้หามันหนาวนะ
ลวดได้ใช้ไปดู
เล่นนมมันในท้องมันไม่จบ
กินนมกินน้ำเลยจะกินน้
ทางเอ้ย ทาง ยืนก็ยังง่าย
เล่นนมในท้องแม่เลย นมมา เออ เอาไปนั่งนั่งลูก
แม่จะมูจะมาเอา
เข้ามานะ
อ่านดูว่า
ไหม
ไกลๆหนึ่งดอก ขูได้จากโตแล้วแลมเออแลมไป จริง มันหอดมันหอดสามสิบโตอยู่บนนี้นะ กลัวเลยเนาะ
โอ้มันโผล่
หกสิบโล เจ็ดสิบ
กับปุ้ยกันเด้
เอออยู่กับพูดกับมี กระเดียวเบิร์ดเท่านี้โหคือสิน้อยแท้กำลังสิวะ
ตายลงกับปุ้ยคนละว่ามีคนนี้บ่ได้
สองกระสอบ
เฮาบอกอันอาลาว่าเออเฮาเฮาก็เว้าก็มาพูดอยู่โอ้ยยังเหลือน้อยเดียวนึง <laughs> ป๋าคิดว่ามันเบิร์ดเท่านี้หวาครับผม
มีห้านี่ยืนยังกลัว
บ่แล้วมึงสิเฮ็ดแต่แนวเดียวนี่บ่ปาน
จังหวะ
ำกระดูกมันสิเห็นยังไง
คันมึงเฮ็ดแต่แนวเดียวนี่บ่ได้เด้นี่มันคันว่าย่างอยู่แล้วก็คุยน่ะมันหลาย
กระดูกมันน่ะจะเห็นไหม
ต้มบ่
ถามกันนี่ได้
กระดูกมันน่ะก็เอาต้มมาทำกินแล้ว
เขาน้ำข่อยวะก็อยากให้เสร็จไว้สักก่อน
ฉันน่ะว่าอยากเผาขึ้นโต๊ะน้ำมันบ่ลายแล้วก็อยากลาบเอานี่แหละ
เออเขาเอาเขาเอาแน่
เผาก็ต้องเผาแต่เด็กๆแล้วเนาะ
เผากับเผาแต่เด้อเอาแต่เตรียม
เขาเขาเขาอันนี้
อันนี้น่าได้กระพูดนะ
เพราะว่า
หลายเติบเลยแน่เนาะ
ไป มาค่ะนี่มา
มาโลนเล่งมือ
จับเลือดเอายัง
กล้วยได้เนี่ย เฮ็ดเบิ่งมามามา
มีบอกเที่ยง
มีแต่โตพอดีพอดีพาวเลยนี่นะ
ได้มาดังเจ็ดน้ำขุ่นนะ
หาคืนมาดังเนาะ
ตัดลงรวมนั่งขึ้นมาตัดดูเด้
เต่ามันมันหมด
ตอนค่ำบ่ได้บ่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกะ
คำเด้อ บ่คำบ่ได้ได้หอดมันอากาศหอดมัน คือบ่มาดึกตัวนี้ออกร่วมงานบ่ได้เจอแล้วได้สามหมอเน่าเว้ย
ซาซาเขาเฮ็ดนี่เด้อเขาเห็นน่ะ
น้ำขุ่นบ่ลง
พวกกันพวกกันน้ำหนากับมันพวกกันนะมันก็เขาบ่ได้เอาลงได้
ตื่นมายังเช้าปูมเฉย
น้ำบ่พด หมอฮ้อนน้ำฮ้อนซื่อๆพดบ่ตัดลงรวงเลยบูดน้ำขุ่นนะ
แนมแนมเอาน้องไปเล่นน้ำนี่แนม
เนี่ย แล้วบ่าวไปเอาอันนะบ่
บ่ได้เรามาสั่งสั่งใหม่
เจือนเข้าไป
บ่แต่กี้เขาคือเป็นบัดเดียว
คุดคุดคุด
โอ้ยเปิดได้เลย
มีงานจักงานหยังพี่น้องเอ้ย
แต่ช่วงคนอยู่คนไปอยู่ของเขา
หมอหอหมอสิแก้ดินแก้ทรายเฮาว่าถามเอารถเฮาว่ารถนี่เอาขึ้นไปแต่เป็นทิศแล้วเฮาว่า
เขาก็จะยินไปได้ด้วยเนี่ย
เด็ดแดดซะคือห้องบ่แก่ยามเช้า
โอ้ยยามใดก็มันสิยาก
อีพ่อไปใส่แล้วแม่
จนเมาเลย
มาหนังเพลงบ่
ผมเอาจับด้วย
มันบ่อยากให้อุ มันอยากย่างย่างไปเหยียบมากินฮ้อนๆเพิ่นให้ คงบ่เอาเกิบใส่ให้ พี่น้องเอ้ยครัวป่าพี่น้องเจ็ดสิบกิโลว่าซั่น มีงานพี่น้องเอ้ยมีงาน ขึ้นขึ้นงาน ขึ้นเฮือนน้าสาวพี่น้อง น้องของพ่อเฮาพี่น้องเอ้ย น้องของพ่อเฮาเนาะเดี๋ยวเฮือนหลังที่จะขึ้นพี่น้อง ตรงโมเดิร์น สุดหรูพี่น้องเอ้ย โอ้ยมักหุ่งนี่มันสิสุกเลยนี่เนาะแหลม
สบายดีป้าลุง
อัน อยากหัวบอกไปได้ไปมึงสิไปไส สิเมื่อสิไปหากินข้าวหมอวะ มาพี่แหละน้องเล่นโทรศัพท์เมื่อยเลย
แน่จอ
แนมนุ่มน้องเลย
นั่นก็พ่อแม่เด้
เครื่อง
ตัวเอาที่รถไปนั่น
ป้าจอบมาอยู่ป่ากินเร็วๆในแข็งนั่น
ของแปดคือขวดนมอ่ะมันอยู่ให้มันดูดนะแม่
เอา
มันบ่กิน
มันบอกกินยังไงมันบอกกินนะยัง
มันสิมากับ
แม่
พี่น้องเครื่อง
เรื่อง เดียวบักลาย
มักนาวมักเลน
ที่แรกนั่น
ผักกะหล่ำผัก
ที่แรกมันก็มีชื่อมา
หอมสตรี
เดินไปเดินมากินเบียร์ที่ลังหนึ่ง
แล้วก็อีหยังอีกวะ
เออ
ต่อไปเบิร์ดสิบลังเจ้าเอ้ย
หัว
อาเปลี่ยนแล้ว
โอ้ยอันนี้ไปเฮือนเฮาเฮามีแต่คนในเฮือนเลยมันตีตายไปสักกองหนึ่ง
<laughs>
เออ
เออ
คอยกันจะไปกินอยู่ผมอีก
บ้านดง
บ่ได้สอให้ว่าเขาก็กิน
บ้านดงบ้านดงติดเขายังบ่ปิดบ้านเขาให้หักตาแพ้มันไผติดไปปัวโลด ติดแล้วโลดบ้านดงน่ะมันขึ้นเขาเมาน่ะ
อ้วนเอ้ย ติดเลยเฮ้ย
วังหันนะเขาปิดบ้านมันคือเปิดไว้แท้สะ
อ่านอ่านผลตรวจมันบอกมันมีกระดูกเลย
มันอยากนอนไปแจ๊บทู
เออ
มันบ่เห็น
ปิดตลอด
ไปกินน้ำ
ตู้กับบ่มี
บ้านนี้นั่นไผติดคือไปปัวโลดระวังไผมันเบิดเท่านั้น
บาทนี่นะ
เอามันระบาดถูกโลกถูกบ้านเลย
แล้วเราบ่เคยตัดเขานะ
ระวังอะไร
ตายลายอยู่
เอาหมูไปกับหมูมาเด้ค่ะ
ตายดีโลเรียง เงินนะ
บักทางบ่แม่นบักทางอยากนอนบ่อ้วน
ยังไปน้ำแม่มันแม่มันบ่เอา
มาลูกมา
เออ
จุบุ เอาเนี้ย
อี อียาวใส่เสื้อพัวแล้วกูเบิ่งนี่กูเห็นแต่สน
ที่มันในสิร้ายกว่าหมูได้นี่
ป้ามันอันอ้วน
มันอ้วนดีเด้อ
เท่าได้สารบานเนี่ยเจ็ดสิบโลนะเท่าได้เป็นเงินนะ
สี่สี่พันกว่าบาท
ป้า
ประมาณสี่พันสี่
โอ้ยเกลือคือมาขายบางงานค่ะ
สี่พัน
แม่เฮ้ยเอาไปไว้ที่ทางพุทธ เอาแล้วมัน
ตกลงว่าถูกได้บอกมาได้ดู
เป็ดยังคือหาย
หมอปวดแล้ว
มันอยากกันบ่ถือเกิบลงมาให้เนาะอันเอาผู้โทษบ่โทษบอกอีหยังถือเกิบลงมาให้มัน
แล้วมันสิจะได้มันสิก้อยมันจับสิก้อย
มันอยากย่างย่างย่างไปพอเหยียบบักหินนอนๆปัดหาย
สดน้ำไปเลยกู
มันบ่อยากอยู่เด้มันอยากย่าง
มาทำไมเฮ้ยใส่ผ้าเนาะ
พูนมีดเนาะ
เอาเลยปลากู
มึงเอาบีออกด้วยนะนี่ ในห่างมันมีบีเยอะเดี๋ยวเขาโจกเขาขี่เบิด
มีมีดีกระจกกับขี้เกียจ บีบีบีบามันจังได
ตัวแตกกระแตกบีมันนะ
ก็บ่
บ่มันก็มีหลายตัวอยู่ชอบนั่งแต่นี้
ฟาดบักนาว
เอา
แม่
เลือกมาเลยเอาตัวน้อยๆเลยเอาตัวใหญ่
เขาชักโต
เขา
หลายตัวอยู่
เศร้าโตก็โอเคแล้วเฮาว่าเออลูก
เอาเลย
เอากระทะมาเยอะ
ออกแต่บีมันบอกตัวสีขาวมันบอก
คอยกันยังว่าเอาแต่ดีมันแปะแปะแปะบ่คอยเห็นเขาเห็ด
เอาแต่บีมันออก ไอ้บัดสิเสียขี่เขามันจะกินปลามันแห้ง
แม่น
คอยเห็นเขาเห็ดเอาแต่ดีปัดปัดออกมา
นั่นน่ะ
เขา
เอาแต่เอาไปสิเอา
เออ
มันเป็นบกคม
กันเอาขี่มันออกเขาปลามันใหม่เลยดำๆก็เลยได้
แต่มันก็เป็นเขา
นี่แหละแมนเบิดเลย
นี่เอาหมดเลยนะ
เหลือเด้อ
ดาวโต
มาแล้วไม่ปอกมันสิแล้ว
เอา บ่จ่อย มือมันจะบ่จ่อยว่าเรา
ต้องกินน้ำแล้วจังก็
มันบ่จบแต่เมื่อ
เด้เห็ดตัวนั้นแหละหมอเห็ด
บ่ยามันเน่ามัน
แต่มันเน่าจกแล้วก็เขาน้ำแข็งไว้
จกของน้ำแกง
เออ แล้วก็น้ำแข็งไว้บัดเขาสิเขาจังเอาหัวจะไข่มาหยัด
เอานั่นนะ
แล้วกูเห็นเขาเห็ดเอาดีปัด
ใครดูเลย
อย่าพาก่อน
เอาในทำเห็ดเนาะเอาดีปัดปัด
ลุก ระวังบักโล้นนะไปโยถุ
มันแน่
มันเห็ดบ่เป็น
มันเห็นบ่เป็น
บ่เป็น
โอ้ยมันก็ไม่ค่อยแท้มันมีกระซ้ำอยู่นี่นะ
ท่านว่าที่ให้ ที่ถ่ายกินน้ำกูให้กูเหก่อน
อาบน้ำ
ล่างบ่
เอานะ
เอามาเบิดเลยนะเออลุงปลานี่นะเจ็ดสิบโลนะเบิดละ
หรือว่าล่าง
เดิน
อัน
มันจิพ่ออยู่
บ่พอก็จึงว่า
แม่คือบอก
ใส่น้ำแข็งมาด้วย
กันมาแล้วนี่นะฮะ
มันบ่ฮะเฮ้ย
ไปเด็ก
เอาแม่ก็เหี่ยวแต่ว่าพอสิได้ซอยเหี่ยวก็พูด
เนาะ
โอ้ย
ใส่น้ำแข็งไว้มันสิบ่นะบ่
บ่เป็นดอกมันสิเหี่ยวต่อไปมันเหี่ยวได้บ่ใส่น้ำแข็ง
เจ็ดสิบโล
เอาบ่ได้ซอยบ่เป็นหยัง
บ่แล้วบ่
มาดีๆเฮ้ยมาดีๆ
อันนี้นะซาวโตที่จะเผานะบ่นี่นะ
ใช่นี่นะ
เออ
ยังบ่ทันได้นับ
ยังบ่ทันได้เลือก
อ้าวเดี๋ยวว่าเลือกแล้ว
นี่ละ
นี่ยกมา
สิเผาซาวโตบ่
เจาะมาแล้วเผาเลย
จังว่า
โตน่ะสิบสุด
กระดูกกระดูกมันน่ะทอดโอ้ยครับ
อีอีอันนี้เป็นว่าว่าวคืออีแม่อีกแล้ว
ชื่อกระปุก
เล่น
เอาออกว่าเอาเหี่ยว
กระปุกนี่
มันสิเจาะ
อืม
ฮะ
ซ้ำง่ายนะน้องแต่ไว้เฮ้ยขอรถออกค่ะ
ลงมันจะเอาออกมันเห็ดเป็นมันลงมันเห็ดเป็น
อยากออกไว้
มันบอกแตก
ร้อยละบาทมันบ่แตกตัวหนึงนี่
ฉันข่อยแตะนี่บ่แตะ
เอาออกตัวปากมันเห็ด
ข่อยเอาเอาเอา
เห็นเป็นทำเอาออก
ถ้าหมูเก็บแหปฏิมึงเจว่าได้จ้ะ เอ้า มันทิ่มบ่เก็บให้แบบนี้นะ
เอาร้อยหนึ่งไป
บ่นะ
พี่น้องเฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอิญเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดกันได้ก็กราบขอโทษขออภัยเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องจ้าสบายดี